อะไรอะ
ร่างเทพเจ้ากวางเออ
เฮียรอบนี้ประตูมันแยกแปลกๆนะ
รับ damage
มา มา
เอาไปเลย
เจอกันหน่อยดิหนุ่มโอ้โหเป็นกวางจริงด้วย
ราชาพูดบรรพบุรุษ
โอ้โหฟิวไอสัตว์เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โหเฮีย อืม โอ้โห มัน
น้ำอมฤต
เอ้ย
พ่นน้ำอมฤต
มันวิ่งไปเรื่อยเลยเว้ย โอ้ยกว่าจะโดนทีหนึ่ง โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว อืม เดี๋ยวค่อยหลอย skill ก็ได้วะ ไม่โดนเว้ย
สู้กับ
ไอ้เหี้ยขี่ม้าไม่ได้ด้วย
ราชาพูด
ขี่ม้าไล่แล้วโอ้ย
อุ้ม
อืม
เอ้ย
มาไอ้สัตว์ ไม่คิดว่าจะต้องเอาโล่กลับมาใช้อีกแล้วเนี่ย โอ้โล่นี้ยังหนา อืม
เออเออ
อืมเออโอ้ยมีดิดมีดิดหลังเป็นม้าเลยสัตว์อะไร
เออ ที่หลัง
อ๋อวาร์ป
รับรับ
นี่นะนี่นะ โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โหตีไม่โดน
เออตีไม่โดน
ไม่โดนรอดผักขา
ตัวก็ใหญ่นะกูทำไมกูตีไม่โดน เอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเก็บลุ้นก่อนเมื่อกี้ลุ้นตกตรงไหนวะ
เออเก็บลุ้นก่อน
เฮีย อย่าเพิ่งตีนะบอสใจเย็นอีฟอีฟก่อนอีฟก่อนอีฟสัตว์ ไม่ให้กูอีฟเลย อืม เออไอ้เฮียต้องค่อยๆตอดว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันไล่บอสนี่มันไล่ ทำไมสภาพมันแห้งก้างกันวะน่ะแต่หลายโอ้โหโล่โอ้โหโล่หลุด เฮ้ยไม่เอาไอ้สัส หิวด่วนเลยหมอหมอโอ้ไม่โดนโอ้
โห
เออมานาเต็มไอ้สัส
อันตรายตรงนี้อันตรายจัดเลย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน มา เฮ้ย กูจะถึงตัวไหมเนี่ย
ก็ damage เอาไปหมอลอยไปแล้ว
อืม
โอเค ทำไมมันเล็งจังเลย
อุ้ย โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว แต่ยังดีที่ skill โดนเอ้ยเอ้า เอ้า ไอ้ฟัด กูต้องเล็งขาใช่ไหมมันเปลี่ยนเป้าเล็งขาได้หรือเปล่าวะตัวเนี้ย
ไม่ได้
なんだ เอา
ตี
อะไรเนี่ย โอ้ยโดนขอโดนหน่อยโดนขอกดจิ้ม
ตี
อืม เฮ้ยหลบได้เอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ อืมได้อยู่
อืม
โอ้ยกว่าจะโดนทีนึง เออ เฮ้ย อืม อืม โอ้โหดีดกระโหลกลืมเลย ฮิวฮิวด้วยเลยหมอหมอ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมเลือดเพิ่มติ้วเดียวเองฟัดไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วมันกูก็ตีไม่โดนมันมันก็ไม่โดนกู เฮ้ย อืม เฮ้ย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 เอาเหรอ
มันหิวเลือด
กูฟาดตอดมาตั้งนาน โอ้ย ที่กูต้องฟูใหม่ใช่ไหมเนี่ย อืมอุ้ยแรงนี่ว่า
ปวดโอ้โห ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ
แรงจัดเลย เออ
จังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงโดดฟันธรรมดาเฉยๆพอ
ไอ้นี่ไปก่อนธรรมธรรมธรรมดาก่อน <laughs> ธรรมดาก่อน แล้วมันก็ไปนั่นแนวว่าแล้วเชียวแม่งต้องไป อืม
ปวดเข้าไป โอ้ยฟันเจ็บ
อืม
ตีธรรมดา
ไอ้เหี้ยมันเกิด
หายแล้วหมอหมอมาแล้ว หมอมาแล้ว วิ่งมาหาหมออ้าว เลือดเอแล้ว
อืม
อุ้ยล้มเจ๊
ไอ้เหี้ยข้างหน้าทันไหมไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่
อืม มันแพ้ไฟดำเปล่าวะเนี่ยมันแพ้ไฟเปล่าวะเนี่ยบอสตัวเนี้ย
น่าจะแพ้ไฟ
เออต้นไม้ใช่ไหมล่ะ
เลือด ป่า
ป่าตก
ยืบ
เออ แล้วติดไฟ
เออ
หลบหนีนะมึงเออไอ้สัสประมาทไม่ได้อะไรอีกอย่าบอกนะ
โอ้โห
ไม่ เอาไฟไปก่อนไม่โดนไอ้สัส
เรียงเรียง
โอ้ยมึงว้าไปอีกแล้ว โอ้ยวิ่งไปโดนแท้ๆอะไรอีก ไอ้เหี้ยนี่มัน โอ้โหมีกิ้งด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห มีกิ้งด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ห่ามึง
แต่กูเล่นมากูยังไม่เคยเห็นมีกิ้ง
อืม เออ
แตก
อืม อีกรอบเลย
สวยล้มตีแม่งเลยไม่ต้องไปแท็กขึ้นมาแล้ว
อืม
เออ ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าเลือดแค่นั้นตายหรือเปล่า ไม่ยอมกินเลือดด้วยไม่ยอมกินเลือด
ตายแล้วมันตายแล้ว ความทรงจำอะไรนะใช้ผมพูดอ่ะ
เนี่ยทางไปเอาสมบัติอะคือตรงนี้
หนักชุดจริงๆว่ะ อ้างชุดไว้ก่อนกูอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม มันมีพวกปราสาทรู้เจ๊ดูนี่
อู้ว้าว
ยาย
ย้ายไหนอีกอะอุ้ยทำไมตัวใหญ่จังอะ
ยายยักษ์ ยายยักษ์
โอ้ยายโอ้
เราต้องลงไปเราต้องลงไป
ไอ้เหี้ยมันคงไม่ใช่บอสแล้วมั้ง ตัวใหญ่ชิบหาย
ไม่รู้สินะ ตรงนี้ต้องต้องโดดนะ
อืมโอ้โหมีธนูก็ด้วย แม่
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบตกไอ้สัตว์ดีนะไม่ตก โอ้โห เห็นว่าไอ้นี่อ๋อหยาดเงินเหรอ
ใช่มันแปลงร่างอีกแล้วไอ้ตัวหยัด
โอ้โหมันถึกเลยนะเนี่ย
ไอ้ เออไอ้สลามมันแปลงร่างเป็นคน
โอ้โห โอ้โห โอ้โหหลบโอ้โหหลบไอ้สัตว์ หลบเป็นคนเล่นเลยไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ
มีอะไรให้เก็บไหมนะ อืมได้ลุ้นได้ลุ้นตั้งเจ็ดบาท
Secret Blade เฮ้ยโอ้โห หลบ เออ
มีอะไรเก็บอืม
ได้แล้ว
แม่เอาลงแล้ว โอ้อันนี้คือมอนด้วยเหรอไอ้ลูก ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย
ไม่รู้สินะ
เอาอีกแล้วตำลมคมในแบบนี้ปาหินไปก่อนเลย
ชัดเลย
มันไม่เคลื่อนที่เหรอ
ระวังให้ดี
ไม่ใช่ละมันเคลื่อนที่ไอ้สัส โอ้โห โอ้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรแรงเลยไอ้สัส
<laughs>
อือหือ อือหือ
อันตรายมาก อันตรายมาก
อือหือตายไอ้สัส
เออ
ไอ้เหี้ยเข้าใกล้ไม่ได้
แต่มัน drop ของดีมากเลยนะมัน drop ของโคตรดีดู
อุ้ยยาตัวอ่อนว่ะได้ยาตัวอ่อนมา
เออรี stat ได้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยลงมาเนี่ย
เออเดี๋ยวลืมเก็บอย่างนี้
ไงมัน drop ของดีจัดอะ
ผู้ยายเป็นกระดูกนี่หว่า เน่าไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้มีตัววาร์ปเลย
อย่าเพิ่งไปนะ
เออเดี๋ยวกู <laughs> เดี๋ยวรู้ว่ากูมือไวนะ
นี่ไง
เปิดเปิด
สมบัตินี้แหละ
เปิดเลยเอาแล้วผมว่าแบบนี้
ที่แรนนี่
นี่เหรอ
ให้มาเอา
สีทองด้วย
ใช่แล้ว
คมดาบ พิฆาตว่ะ
พิฆาตองคุลี
แล้วก็ดอกระฆังเหรอ แก้วร่างวิญญาณ
ใช่ของ quest แรนนี่
และอยู่ฟ้าฝูงเลยแล้วนี่เอ๋ย
เอาของมาให้แล้ว
มาดูดิจะตบรางวัลอะไรให้ไหม
Ah,
ท่านแรน
not
เจ้าเองหรือ
นี่
Blaidd, it seems.
ไม่ใช่ใบพี่นะเออมันไปไหนไม่รู้ได้มาแล้วใช่ไหมสมบัติลับแห่งหนูคอนขอบคุณเท่านี้ก็ครบแล้ว
It is in my My thanks. Soon must I begin my journey.
เหลือแค่ตัวข้าออกเดินทางสู่เส้นทางมืดมิดของข้าเองเท่านั้น
Upon the
อ้าวไม่ให้อะไรกูเลยเหรอข้ามอบ
Ah,
ปืนต่อไป
สิ่งนี้ให้เจ้าก่อนออกเดินทาง รูปปั้นเนี่ยนะของนี้อาจจะประหลาดไปฟังหน่อยแต่คนประหลาดอย่าง เจ้าต้องชอบมันไอ้
But a real sort I am certain.
สัตว์กูประหลาดอีกแล้วข้ามั่นใจแล้วว่าการที่ข้ากับ
Fate steered us to our first encounter.
เจ้า ได้พบกันครั้งนี้คือโชคชะตา
I must thank Torrent too for his part.
แล้วก็ต้องขอบคุณ
You may leave now.
ทอร์แลนด์ เหรอ ไปได้แล้ว
It was but brief.
และจะเป็นช่วงสั้นแต่เจ้ารับใช้ข้าได้ดีทีเดียว
เรามารับใช้แรนนี่
ใช่
แรนนี่หาทางไปโนคอนเราได้ไปรู้มาว่าลาดานมันหยุดหยุดดวงดาวไว้เราก็เลยไปปราบลาดาน พอปราบลาดานเสร็จ ดาวตกลงมาเข้าโนคอนได้เราก็ลงไปโนคอน ไปเอาสมบัติของโนคอนมาให้แรนนี่ จบ quest แรนนี่ช่วงต้นแล้วถ้ารับใช้ของแรนนี่มีสามคน
ใบหนึ่งตัวแล้ว
คือนาอิจิ
อืม
แล้วก็ไอไอปากมาก
ถ้าไม่อยากคุยเรื่องเสียเวลา ดูมันพูด วิถีไวกิ้งวิถีไวกิ้ง
มาให้สาวก่อน
ใช่ กินเปล่าไม่ได้
You are so very warm. I was known
ความลับ คืออะไรวะคนที่บ้านเกิดเรียกข้าว่านารีแห่งผู้
as a deathbed companion
วายชนเหรอ
where I come from.
อืมคอยทำ หน้าที่นอนกับคนตายเพื่อส่งวิญญาณ
To do so is the per find the owner of this dagger
อืม ข้าอยากท่าน ตามหา เจ้าของดาบฟันเล่ม นี้แล้ว
and return it to them.
คืนให้แก่ข้า ดาบอะไรวะอ้าว ดาบฟันกัดก่อนเหรอ
ก็ quest แลนนี่มันจบช่วงแรกไปแล้วเดี๋ยวจะไปค่อยไปต่ออีกที